ครับพี่ก็เดี๋ยวจะ test ให้ก่อนส่งนะครับผม ก็รับไปนะครับพี่ กดเปิดเครื่องนะครับปุ๊บ แล้วก็ ให้เปิด Screen On ด้วยนะครับ ตัวสีดำนี้กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Start นะครับ แล้วก็กด Back ออกเลยนะครับ เสร็จแล้ว เปิด TeamSpeak ครับอ่า TeamSpeak เดี๋ยวจะมา test เสียงกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ ด้านบนนะครับผม ด้านบน ด้านบนจะมี volume นะครับ แล้วก็ช่อง
มันไม่ติด
ที่เสียบเสียบกับโทรศัพท์นะครับพี่ นี่นะประมาณนี้นะครับ เวลาชาร์จโทรศัพท์ก็เสียบชาร์จปกติที่ช่องเสียบที่ช่องชาร์จของโทรศัพท์นะครับ ก็ช่องนี้นะครับ ส่วน ของตัว ตัวกล่องนะครับพี่ ก็จะเสียบชาร์จตรงนี้นะครับ
คนมีลบนี่
เสียบชาร์จตรงนี้นะครับ นี่รูชาร์จนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ ครับเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับพี่ พอเวลามันเต็มแล้วมันจะเป็นสีฟ้านะครับ เวลาแบตมันเต็มจะเป็นสีฟ้านะครับ โอเค ชาร์จไปชาร์จไปใช้ไปได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แต่มันจะมีเสียงฮัมๆนิดนึง นะครับเวลาเราชาร์จนะครับ เป็นไปได้ก็คือชาร์จทิ้งไว้แล้วค่อยเอามาใช้งานก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ภายในอยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะครับผม เป็นแบตหนึ่งหกแปดศูนย์ เป็นแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์มิลลิแอมนะครับ ก็อยู่ได้นานครับ ก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวมา test กันนะครับ อันนี้ก็ จะ test จาก TeamSpeak อีกเครื่องหนึ่งไปนะครับ นะครับ เครื่องเด็กเครื่องนี้นะครับ ทดสอบทดสอบ test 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 หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาฟังตัวนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะพูดไมค์ พูดไมค์ไปนะครับ ทดสอบทดสอบ test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบ โอเคนะครับ เสียงดีฮะ เสียงดีใช้ได้นะครับ ข้างหลังจะมีคลิปเหน็บนะครับ สามารถเหน็บเอวได้นะครับผม เหน็บเอวได้นะครับ โอเคครับ วิธีการก็ ในส่วนของ screen on นะครับถ้าบางทีแสงมันสว่างเกินนะครับ ให้ไป ให้ไปเลือกตรง ตัวนี้นะครับเป็นมินนะครับมินกดมิน นี่ครับ แล้วก็กด กดสตาร์ทนะครับ มันจะ ลดแสงหน้าจอลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทำให้ แบตเตอรี่ไม่ไม่กินมากนะครับผม โอเคก็มันก็สามารถที่จะ กดคีย์ได้นะครับคีย์ได้ ตรงนี้จะเป็นเส้นทองแดงผมปิดไว้นะครับ ก็ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ ปิดไว้ไหนก็ได้ครับ แต่มันจะเกี่ยว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะส่งให้ครับ